กลับเข้าสู่เวทีไทยนะครับในช่วงเจ็ดสาวสะบัดโชว์กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับจำได้ไหมครับว่าวันนี้นะฮะเขาเรียกว่าในปีที่แล้วเนี่ยเป็นวันที่เขาเรียกว่าพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะครับทรง
ค่ะ
อะไรเขาเรียกมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษานะครับทรงครองราชย์ครบหกสิบปีนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของเรานี่เองนะครับพระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายนะครับเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยให้มีความสุขนั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะ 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 เรายังไม่ลืมใช่ไหมคะว่าเราเคยบอกว่าเราจะทำให้พระองค์สบายพระราชหฤทัยนะคะโดยการทำความดีถวายพระองค์ท่านค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้พวกเราทุกคนครับทำความดีถวายพ่อหลวงของเราหรือยังนะครับ ความดีนะครับ
นั่นถามตัวเองก่อน
ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวนะฮะแล้วความดีจะเกิดได้ต้องทำด้วยครับ
อืม ใช่แล้วครับเหมือนกับเพลงเพลงนี้นะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำทำความดีถวายแด่พ่อหลวงนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าทำดีเพื่อพ่อครับจากเจ็ดสาวสะบัดโชว์นะครับทำดีให้พ่อดูครับ
ครับ
ค่ะ
วันยังเวียนไป หนทางยังยาวไกลก็ยังเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยน
วันที่ฉันล้มเป็นคนที่คอยรับจับมือก้าวเดินต่อไป เธอรู้ฉันหมายถึงอะไร
อืมคงเป็นคำตอบเดียวกันแหละ
เรารู้สึกถึงความหมายที่ยิ่งใหญ่
เรารู้สึกถึงความหมายที่ยิ่งใหญ่
วันจะเวียนไป ฤดูจะเวียนไปฉันมีกำลังใจยิ่งใหญ่ ใจไม่ให้แล้งพื้นดินไม่ให้แล้งหยาดฝนโปรยมาจากไหน รู้สึกถึงคำตอบอยู่ในใจรู้ไหมในคำตอบคืออะไรรักนั้นคือคำตอบที่แสนยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ได้จำความ เติบโตในความรักและห่วงใยก็ได้อย่างใจคิด ก็ไปทีละนิด ด้วยแรงใจทุกสิ่งที่ดีงาม พอคอยให้คำสอนอยู่ร่ำไปทำสิ่งดีๆไว้ สักวันเติบโตไป ต้องได้ดี ทำดีให้พ่อรับรู้ให้พ่อชื่นใจเริ่มแต่วันนี้เริ่มที่เราก่อนทุกสิ่งที่พ่อสอนไว้ให้ลูกเข้าใจจดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจจะทำดีให้พ่อรู้ซึ้งถึงคำตอบอยู่ในใจรู้ไหมในคำตอบคืออะไรรักนั้นคือคำตอบที่แสนยิ่งใหญ่
อยากจะตอบแทน ในพระคุณยิ่งใหญ่ ด้วยหัวใจทั้งหมด จะทดจะแทนคุณแผ่นดินและแผ่นดิน พื้นนี้พอสร้างไว้ ให้ลูกได้พักพิง สร้างทุกสิ่ง ให้ทุกอย่าง ลูกขอกราบจะทดแทนด้วยความดี รู้ซึ้งถึงคำตอบอยู่ในใจรู้ไหมในคำตอบคืออะไรรักนั้นคือคำตอบที่แสนยิ่งใหญ่ ทุกก้าวที่เดินไป พ่อเคยบอกเอาไว้ อยู่ทุกทีให้ทำให้พอดี อย่าทำเกินกำลัง จนมากไป จะอดและจะทน สักวันจะมีผล ให้ได้ชื่นใจจะทำดีเอาไว้ และจะเป็นคนดี ให้ได้ดี จะมีให้พ่อรับรู้ให้พ่อชื่นใจเริ่มแต่วันนี้เริ่มที่เราก่อนทุกสิ่งที่พ่อสอนไว้ให้ลูกเข้าใจจดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจจะทำดีให้พ่อดู ทำดีให้พ่อรับรู้ให้พ่อชื่นใจเริ่มแต่วันนี้เริ่มที่เราก่อนทุกสิ่งที่พ่อสอนไว้ให้ลูกเข้าใจจดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจจะทำดีให้พ่อรับรู้ให้พ่อชื่นใจเริ่มแต่วันนี้เริ่มที่เราก่อนทุกสิ่งที่พ่อสอนไว้ให้ลูกเข้าใจจดจำเอาไว้ให้ขึ้นใจจะทำดีให้พ่อรับรู้ให้พ่อชื่นใจเริ่มแต่วันนี้เริ่มที่เราก่อนทุกสิ่งที่พ่อสอนไว้ให้ลูกเข้าใจจดจำเอาไว้ให้ขึ้น